ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เรามาดูเลื่อยชักใบไฟฟ้ากันค่ะ เริ่มต้นจากเราอยากได้เลื่อยสำหรับเลื่อยกิ่งไม้ แล้วก็ค้นหาไปเรื่อยๆ ก็จะพบว่ามันมีเลื่อยชักใบที่สามารถเลื่อยทั้งกิ่งไม้แล้วก็อื่นๆด้วย ก็เลยจัดไปค่ะ เอาคุ้มค่ะ แบรนด์นี้เราซื้อมาราคาไม่ถึง 1,000 บาท ได้แบตเตอรี่มา 2 ก้อน ชาร์จแบตเต็มแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันดูค่ะ วิธีประกอบก็ไม่ยากค่ะ มันจะมีตัวยึดใบเลื่อยอยู่เป็นตัวกลมๆ เราก็ทำการหมุนเพื่อที่จะปลดล็อกมันค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำใบมีดใส่ลงไปให้ลงล็อก มันก็จะล็อกกันพอดีค่ะ เราก็ลองดึงดูเพื่อทดสอบว่ามันล็อกแล้วจริงๆนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่มาใส่กันค่ะ ตัวแบตเตอรี่มันก็จะมีปุ่มสำหรับปลดล็อก นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองอันมาประกบกันพอดี เวลามันลงล็อกมันก็จะดังกรึบพอดีค่ะ การใช้งานก็ไม่ยากค่ะ จะมีปุ่มสำหรับปลดล็อก แล้วก็จะมีสวิตช์สำหรับเปิดใช้งานค่ะ หลังจากเรากดสวิตช์แล้วมันก็จะมีไฟแสดงระดับความแรงของเลื่อยค่ะ
พร้อมมาก เดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ
หลังจากทดลองใช้ดูแล้ว มันก็ใช้ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเราคิดว่ามันเหมาะกับคนที่มีกล้ามเนื้อแขนที่แข็งแรงมากกว่าสำหรับการใช้เลื่อยไฟฟ้าค่ะ ใครมีกล้ามเนื้อแขนที่แข็งแรงลองไปใช้กันดูนะคะ